ไบสู้ไบสู้เอ้ยใครตก นางไบชนะเดินเข้าไปชนเลยเดินไปชนจับตัวพี่ก่อนเลย เอ้าตีอีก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 โอ้โหเอ้ย จับขาเลยบิงบิงจับขาบิงบิง
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับบิงไบตรงนี้นะครับมีสถานีสไลเดอร์ไหลลงไปบนแทมโพลีนพร้อมไหมขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยบึ้มอีกนิดนึงโอ้โหบิงอีกที บิงอีกทีนึงบิงถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนบิงยังขึ้นไม่ได้นะครับ1 2 3ไปไปไปอีกนิดนึงเอ้ยเอ้ยช่วยกันโอ้โหตบมือให้หน่อยครับตบมือเดี๋ยวต่อไปเราจะสไลเดอร์ลงแทมโพลีนเลยนะ1 2 3ว้าวไบลงผิดข้าง <laughs> บึ้มดึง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  <laughs> โอ้ยบิงเอาอีกทีเหรอโอ้ยบิงบิงบิงเกือบไปแล้วเราจะสไลเดอร์ลงแทมโพลีนกันอีกครั้งหนึ่ง1 2 3บึ้ม พอแบงค์รออยู่ตรงนี้นะ เอ้า1 2 3ว้าวดึงดึงดึง ต่อไปนะครับเป็นสถานีกระโดดตีลังกาโอ้โหเด็กๆน่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันต้องตีลังกาไปดูสิโหไบร์ททำได้เหรอ เอาครับดึงโอ้ น้องไบร์ทเป็นยังไงข้างบนนั้นเป็นยังไงถ้าเราลงแล้วเราต้องรีบหลบเดี๋ยวเพื่อนๆจะลงมาอีกมาหลบมาหลบมานี่ อึ๊บนี่ทิ้งหลังทิ้งหลัง อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
1 2 3ไป
โอ้เก่งมากมาไม่กิฟเดี๋ยวพ่อแบงค์จะตีลังกาให้ดู บายพ่อตีลังกาให้ได้
จริงเหรอ
ใช่ตาลังกีไม่ใช่ตีลังกา ถูกแล้ว
ไป
ไม่กิฟถือ
พ่ออย่าให้อายเด็กนะ
1 2 3
โอ๊ย
ได้ไหม
พ่อ
ได้ไหม
ได้
สุดยอดเลยไหม
แต่ว่าขาเดินได้ไหมตอนเนี้ย
ขาเหรอ
ขาเดินได้ไหม
เดินได้
ได้เหรอ
ลองเนี่ย
ไหน
เดินไม่ได้แล้ว
เอ้า ไหนบอกว่าเดินได้ไง
หลอกเล่นหลอกเล่น เบง1 2 3นี่ ไปเราไปดูโซนต่อไปกันโหโซนนี้เป็นโซนจำเล่นเกมเหรอ นี่เป็นโซนแข่งขันนะครับผู้เล่นทั้งสองคนจะอยู่คนละฝั่งฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้หนึ่งแล้วเราก็กระโดดจ้ำไปตีข้างบนเลย ข้างบนไม่กิฟข้างบนบนสุดไม่กิฟ ไม่กิฟอีก ข้างบน อีกอันหนึ่งเอาละครับไม่กิฟข้างบนสุดเอ้ยไม่กิฟถึงด้วยโอ้โหไม่กิฟกระโดดเก่งมาก ข้างบนอีกแล้วโอ้โห ซ้ายซ้ายขวาขวาบนศูนย์โอ้โห แม่กิฟนี่ตัวสูงแล้วก็สูงเพียวมาก สงสัยจะเก่งจริง ๆ นะครับ โอ้โห19 แต้มข้างบนอึ๊บโอ้โห โหเป็นไงบ้างแม่กิฟ โอ้โหแม่กิฟโซซัสโซเซเลย ต่อไปนะครับ จะเป็นด่านทรงตัวต่อสู้ เราต้องต่อสู้กัน ถ้าใครตกลงมาก็แพ้ ไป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 ดูซิเป็นยังไง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มา น้องไบร์ทเจอกับเพื่อนครับ น้องไบร์ทเจอกับเพื่อนเบอร์456เลยนะ เบอร์456เดินมาอีกครับ เฮ้ยอ่ะไบร์ทสู้ไบร์ทสู้ไบร์ทสู้เอ้ยใครตก <laughs> น้องไบร์ทชนะ เก่งมาก วันนี้น้องไบร์ทแข่งกับพี่มั่ง เมื่อกี้ชนะน้องไปแล้ว นี่มาแล้วครับ เอาแล้ว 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 เอา สู้สู้สู้ใครเรื่อง ใครจะเลือก เอาเออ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 ไบร์ทไบร์ทไบร์ทตีให้โดนขา ตีขาเลยไบร์ทไบร์ทตีขา ตีขา เออ ไบร์ทไบร์ทตีขาอีก พี่เขาแข็งแรงต้องตีแรงหน่อย เออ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 อีกนิดนึงไบร์ทเดินเข้าไปหาอีก เดินเข้าไปชนเลย เดินไปชน จับตัวพี่เขาเลย โอ้โหตบมือตบมือให้ทั้งสองคนนะครับ ขอบคุณพี่คนนี้มากเลย ยอมให้น้องด้วยใช่ไหม <laughs> เอาครับ เอาครับ ตอนนี้ไบร์ทเอาจริงแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โดนแล้ว โดนตีก้นไปแล้วหนึ่งที เอาตีอีก ตีอีก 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 โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกไปอีกแล้ว ทุกคน น้องไบร์ทน้องไบร์ทชนะตลอดเลยอ่ะ น้องไบร์ทเก่งมากๆเลยไหนทำท่าหน่อยทำท่าตีหน่อย นี่ เอ้ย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  เล่นมา4-5 เกมเป็นไง ชนะตลอดเลยอ่ะ น้องไบร์ทส่งตัวเก่งจัง โอเค มา บิง บิง บิงสู้ๆบิง บิง บิงเอาดาบฟันเลย วันนี้บิงมีดาบมาด้วย เอาละครับ เอาละครับ สู้ไปใกล้ๆเลยบิง บิงไปจับขาเลยจับขาเลยบิง บิงจับขา บิง บิง นี่ไบร์ทชนะตลอดเลยต้องเจอกับแม่กิฟ นี่ของจริง แม่กิฟครับ พร้อมไหม สู้ไหม สู้นะไป ตกแล้วตกสองคนเลย ตกสองคนแล้วครับทุกคน โหมาแล้วครับ มาแล้วครับทำได้ไหมบิงทำได้ไหมโอ้บิงไบร์ททำได้อ่ะเฮ้ยไม่เกมนี้มันเล่นอย่างนี้เหรอไม่ใช่นะมันต้องเดินข้างบนนะ มันไม่ได้เดินแบบนี้ เร็วออกมาออกมามันไม่ได้เดินแบบนี้นี่เดี๋ยวมากิฟเดินให้ดู อ่ะนี่เขาต้องใช้ขาวาง นี่ เอาขาวางแล้วก็ทรงตัวขึ้นมานั่นแหละแบบนั้นแหละแม่กิฟ โหแม่กิฟมาได้ครับแม่กิฟ แม่กิฟก้าวเดียวเอง อุ้ยอุ้ยไม่กินได้ โอ้โห MEGA HarborLand central westgate ชั้น 4 เป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่นี่นะครับจะตกแต่งด้วย theme Monster Festival ตัวการ์ตูนสัตว์ประหลาด น่ารักสดใส และที่พวกเราอยู่ตอนนี้ก็คือ โซน Jump สนามแทรมโพลีน ที่มีเครื่องเล่นกระโดดกระโดดกระโดด แล้วก็กระโดดเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเครื่องเล่นที่บิงไบชอบก็คือ เดินทรงตัวต่อสู้กันสนุกมากๆ ยังไงก็ฝากน้องๆ มาเที่ยวกันด้วยนะ สนุกจริงๆ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย